เขาอินกับมือที่ 3 มาก ๆ มีวิธีจะดึงกลับมาไหมมีครับ วันนี้จะให้ 4 จิตวิทยาขั้นสูงนะครับที่คุณจะดึงสามีกลับมาจากมือที่ 3 ได้ ข้อที่ 1 Royal Indifference Royal Indifference ก็คือการเพิกเฉยแบบระดับนางพญาไม่ใช่แบบเล่นเกมทำเป็นงอน เพิกเฉยเย็นชาใส่เขาไม่ใช่ แต่ว่าเราต้องทำให้มันดูมีคลาสมีระดับแนวคิดคือสิ่งที่มันจะทำร้ายมือที่ 3 ได้มากที่สุด ไม่ใช่การที่คุณไปโกรธใส่โอ้ยเขาเฉยๆเขารู้อยู่แล้วว่าเขาทำผิดการที่คุณไปโวยวายเป็นฟืนเป็นไฟคนที่เดือดร้อนก็คือคุณนะไม่ใช่พวกเขา ถ้าการที่เขาทำแบบนี้คุณไม่ให้ค่า การไม่ให้ค่าเนี่ยมือที่ 3 จะเริ่มดิ้นละเมื่อคุณรู้เรื่องแล้วคุณไม่โวยวายคุณนิ่ง คุณใช้ชีวิตปกติ มันจะทำให้ฝั่งนู้นเริ่มคิดว่าเอ๊ะไอ้ผู้ชายนี่มันไม่ดีพอหรือเปล่านะมือที่ 3 จะเริ่มคิดอย่างนี้ ตัวอย่างนะครับแทนที่จะไปจิกไปว่าเขาอยู่ไหนแล้วทำไมไม่กลับมาแต่งตัวอย่างเงี้ยจะไปหามือที่ 3 ใช่ไหมไม่คุณทำตรงข้ามเลยทำให้ตัวคุณเนี่ยมีมูลค่าแต่งตัวเนี้ยบๆไปออกอีเวนต์นะไปนัดเจอเพื่อนฝูงหา connection ที่มันเป็น high society ของคุณนะเมื่อเขากลับมาก็ยิ้มทักทายนิดๆอ๋อมาแล้วเหรอกินข้าวหรือยังฉันขอตัวก่อนนะทำให้เขาเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะหรือเขากำลังจะสูญเสียเพชรเม็ดงามนี้ไป เทคนิคที่ 2 Trojan Horse Praise ก็คือคำชมที่อาบยาพิษ Trojan Horse ก็คือการที่เอานักรบเนี่ยซ่อนอยู่ในม้าแล้วก็เข้าไปหลังป้อมปราการได้ แนวคิดก็คือแทนที่เราจะด่ามือที่3นะถ้าเราด่ามือที่ 3 เป็นไงฮะสามีปกป้องโอ้โหออกโรงเต็มที่เผลอๆด่าเรากลับด้วยถูกไหมมีใครเป็นบ้าง วิธีการก็คือเราเปลี่ยนจากการด่าไปชมมือที่ 3 เลย ไม่ใช่ประชดนะชมจริงๆแต่เป็นชมในมุมที่จะทำให้สามีเราระแวงแล้วก็ concern ในระยะยาวนะเช่น ถ้าสมมติมือที่ 3 เด็กกว่าก็จะมีความง้องแง้งขี้อ้อนแบบเด็กๆใช่ไหมก็ให้ชมบอกว่าเด็กคนนี้ก็น่ารักดีนะดูค่อนข้างจะเอาแต่ใจขี้อ้อนแบบเด็กๆนะคุณคงชอบนะแต่ว่าระวังหน่อยนะเด็กวัยนี้นะเขาจัดการอารมณ์ไม่ค่อยเก่งพูดแค่นี้ไม่ต้องไปกล่าวหาไม่ต้องไปกล่าวโทษไม่ต้องไปบอกว่าไอ้เด็กคนนี้มันเคยเป็นอะไรมาก่อนไม่ต้องไปสืบประวัติเสียเวลาพูดแค่นี้พอสมองเขาน่ะมันจะไปฝังชิปแล้วเขาจะเริ่มจับผิดมือที่ 3 ด้วยตัวเขาเองพอถึงจุดหนึ่งเขาจะเริ่มคิดถึงคำพูดคุณไม่ว่าเขาจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามนะพอถึงวันที่เขามีปัญหาปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยจัดการข้อ 3 คือ high value boundary นะครับ high value boundary ก็คือขีดเส้นตายด้วยความนิ่งคุณไม่ต้องแบบว่าเลิกกับมันเลยนะเนี่ยวันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าการขีดเส้นตายนี่คือขีดมาตรฐานของคุณให้ชัดเจนคุณต้องมี standard นะที่ชัดเจนนะไม่ใช่แบบว่าเขาบอกอีกเดือนนึงอีก 2 เดือนอีก 3 เดือนจะเลิกไม่เลิกสักทีแล้วคุณก็ยังอยู่กับเขาคุณก็ยังปฏิบัติเขาอยู่อันนี้มันไม่ใช่ high value แล้วมันคือก็เรียกว่าลากถูกันไปนะครับวิธีการก็คือคุยด้วยน้ำเสียงนิ่งๆแล้วก็บอกความต้องการของคุณรวมถึงผลที่ตามมาถ้าเขาข้ามเส้นนั้นตัวอย่างเช่นคุณพูดอย่างนี้นะฉันให้เกียรติคุณเสมอนะในฐานะที่เป็นคู่ชีวิตกันถ้าคุณเลือกเส้นทางแบบนี้ที่คุณจะแบ่งพื้นที่แบ่งทรัพยากรแบ่งความสบายใจแบ่งเวลาให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยฉัน คิดว่าฉันไม่โอเค ฉันคงต้องขอถอนตัว ฉันขอไปอยู่ในที่ที่ฉันรู้สึกว่าได้รับเกียรติมากกว่านี้ดีกว่า คุณลองตัดสินใจเอาเองดูนะว่าคุณต้องการชีวิตแบบไหน หรือคุณต้องการอยากให้ชีวิตพวกเราเป็นแบบไหน เหมือนกับโยนอำนาจในการตัดสินใจไปอยู่ในมือเขา แต่ทำให้เห็นว่าคุณไม่โอเคอะแค่นี้เขาจะเริ่มไปคิดแล้วว่าเฮ้ยคุณเป็นของมีค่านะเขากำลังจะเสียคุณไปเนี่ยเขาจะยอมแลกหรือเปล่า Shadow Comparison ในวันหนึ่งเนี่ยคนเรามันจะต้องมีปัญหาระหองระแหงแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาหรือมือที่ 3 ก็ตามต่อให้มือที่ 3 แบบอยู่เป็นน่ารักออดอ้อนแค่ไหน วันนึงก็จะต้องมีปัญหาแน่นอน ยิ่งถ้าอายุห่างกันเยอะโอกาสที่จะเกิดปัญหาระหองระแหงก็มีแน่นอน สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ คุณต้องทำให้เขาเห็นว่ามือที่ 3 มาเป็นภาระส่วนคุณนะคือ success คุณคือความสำเร็จคือ reward วิธีการก็คือช่วงที่เขามีปัญหากับมือที่3เนี่ยคุณอย่าไปซ้ำเติม อาจจะมีเรื่องหึงหวงกันบ้างนะครับหรือความเข้าใจผิดงอนตุ๊บป่องหรือ feeling เหมือนคนอกหักเนี่ยคุณต้องทำตัวเป็นที่ปรึกษาที่ชาญฉลาดนะไม่ใช่ไปยุส่งนะบอกเลิกไปเลยเนี่ยมันไม่ดีไม่ใช่คุณต้องนิ่งสงบดูท่าทีเขาเมื่อเห็นเขาว่าเขาเครียดนี่คุณไม่ว่าเป็นอะไรคุณคุยกับฉันได้นะ ตรงนี้เป็นเหมือนบ้านคุณคุยกับฉันได้ทุกเรื่องเขาจะรู้สึกทันทีเลยว่าเฮ้ยอันนี้คือความปลอดภัยว่ะไม่ได้แปลว่าคุณต้องเป็นของตุยนะแต่ว่าการที่ทำให้เขาเห็นว่าคุณเป็นหลักยืนให้เขาได้เนี่ยเขาจะเริ่มคิดแล้วว่าอยู่กับคุณแล้วมันสงบดีนะอยู่กับคนนั้นนะมันตื่นเต้นดีอะแต่มันร้อนรนอะเพราะฉะนั้นเขาจะเลือกใครเลือกคุณ ถ้าใครต้องการจะลงลึกมากกว่านี้ทักโค้ชปรึกษาได้เลยนะครับปรึกษาเบื้องต้นฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย